แต่งตัวดีขายดีไหม นี่เป็นคำถามยอดฮิตสำหรับนักขาย คุณต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า first impression นั้นสำคัญมาก เวลาที่ผู้คนมาเจอคุณครั้งแรก เขาจะตัดสินใจคุณไปเลยทันที ใน สาม หรือ สี่ วิแรก ซึ่งการตัดสินใจของเขาครั้งนั้นเป็นครั้งที่สำคัญที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนความคิด ความรู้สึกมุมมองที่เขามีต่อคุณอีกต่อไป มันจะฝังไปที่ข้างในของเขา และคุณไม่มีอำนาจจะไปเปลี่ยนอะไรได้อีกแล้ว นี่คือพลังของการ first impression เพราะฉะนั้นแล้วการแต่งตัวมีผลต่อการขายแน่นอนค่ะ คุณลองคิดดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเจอนักขายขายบ้านขายคอนโด หรือขายสินค้าอะไรก็ได้ แต่คุณเห็นสภาพเขาเนี่ยแบบโทรมมากผ้าผมเอ้ผ้าผมก็กระซักกระเซิง หน้าตาก็ไม่ได้ล้างหน้ามาดีคือแบบเปิ่นๆมาเลยนะคะ การแต่งกายก็เสื้อผ้าก็ไม่ได้รีดกางเกงก็ดูแบบไม่สุภาพ เวลาผู้คนเห็นนักขายที่ในบุคลิกภาพแบบนั้น มันจะทำให้คนที่เขาซื้อของจากเราเนี่ยขาดความมั่นใจ ขาดความเคารพในการซื้อสินค้าของคุณ เพราะขนาดตัวคุณเองคุณยังไม่ดูแลตัวเองเลย ขนาดตัวคุณเองคุณยังไม่รักษาตัวเองเลย แล้วคุณจะมาใส่ใจในสินค้าบริการที่คุณจะเอาไปเสนอให้กับลูกค้าได้ยังไง